เวลาที่เราปลูกในช่วงฤดูแล้งนะครับ เราก็จะทำ แอ่งนะครับทำหลุมให้เป็นแอ่งน้ำเพื่อรองรับน้ำที่มันจะเกิดขึ้น เวลาฝนตกมานะครับเวลาฝนตกหรือฝนหลงฤดูมาเนี่ยน้ำก็จะได้ไหลนะครับมารวมกันในหลุมลักษณะอย่างนี้หรือเวลาที่เรารดน้ำก็ตามก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราที่ปลูกใหม่นั้นมันมีชีวิตรอดนะครับหรือตั้งตัวได้เร็วขึ้น นะครับ ก็จะเห็นตามลักษณะนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรายังใช้วิธีการทำให้เป็นแอ่งลักษณะเช่นนี้ ผลที่ตามมาก็คือต้นทุเรียนของเราจะไม่โต นะครับก็แปลกดีเหมือนกันนะครับต้นทุเรียนของเราจะไม่โต วิธีการของเราเราก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่นั่นก็คือเราก็จะพูนดินนะครับ บริเวณโคนต้น ให้มัน หนาขึ้นนะครับก็คือน้ำจะไม่ขังนะครับแต่เราก็จะกระจายน้ำออกบริเวณโดยรอบก่อนที่เราจะทำตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ต้นทุเรียนของเราโตไปพร้อมกับการที่เราจะต้อง พอกโคนทุเรียนหรือพอกโคนต้นทุเรียนเนี้ยให้หนาขึ้นเราก็ใส่ ปุ๋ยหมักลงไปนะครับ การใส่ปุ๋ยหมักของเรานั้นถ้าจะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ขี้ไก่แกลบอะไรก็แล้วแต่เท่าที่ท่านมีนะครับแล้วเราก็ ใส่น้ำนะครับที่ ใส่น้ำหมักลงไปด้วยนะครับเพื่อกระตุ้นการแตกรากและก็ ทำให้ ทำให้แร่ธาตุที่ตกค้างในดินนี้ละลายออกมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อต้นทุเรียนของเราที่จะเจริญเติบโตนะครับเราเราก็จะใช้ดินบริเวณรอบข้างนี้พูนโคลนเข้ามาแล้วก็ให้น้ำนี้เป็นแอ่งอยู่บริเวณรอบๆนะครับ โดยการใช้จอบขุดนะครับก่อนอื่นเราก็จะ ก่อนอื่นเราก็จะโรยนะครับ ปุ๋ยหมัก ที่เราปักแล้วนี่ครับ บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับห่างจากโคนต้นไปเพื่อ ทำการล่อราก นะครับ การทำเช่นนี้ก็จะทำให้ ดินร่วนซุย ต้นทุเรียนก็มีสารอาหารตลอดปีจะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นอาจแตกรากได้เร็วแตกรากได้ไวและก็มีอาหารที่จะกินจะใช้ตลอดเวลานะครับที่มันต้องการ หลังจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมตามปกติก็คือให้ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับปุ๋ยเคมีทุกๆสิบห้าวันนะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้น แตกราก นะครับเป็นต้นที่สูงขึ้นแตกกิ่งแตกก้านได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะใช้จอบขุดดินบริเวณด้านข้างเข้ามานะครับ นะครับ หลังจากที่เราทำเช่นนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าห่างออกไปสักห้าสิบเซนนี้ก็จะทำให้บริเวณนั้นเป็นแอ่งบริเวณเป็นแอ่งเหล่านี้น้ำก็จะขังบริเวณที่ห่างออกจาก โคนต้นทุเรียนออกไป อย่างต่ำก็ ห้าหกสิบ เซนนะครับ หลังจากที่มันเป็นแอ่งเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำก็ซึมลึกลงไปใต้ดิน บริเวณโคนต้นนี้มันก็จะไม่ชุ่มน้ำนะครับมันก็จะมีลักษณะของแห้งกับเปียกแยกบริเวณกัน ถ้าหากว่ามันต้องการน้ำนะครับ โดยสัญชาตญาณของมันมันก็จะแผ่รากออกไปหาบริเวณที่เป็นแอ่งที่อยู่รอบข้างลักษณะอย่างนี้นะครับนั่นก็คือเทคนิคของการที่เราจะให้ รากทุเรียนนั้นเหยียดยาวออกไปยื่นรากออกไปการที่รากยื่นยาวออกไปนั้นมันก็จะทำให้ ต้นทุเรียนของเราโตเร็วขณะที่รากแผ่ออกไปไกลนั้นมันก็จะทำให้กิ่งก้านของทุเรียนนั้นยืดยาวออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านคงจะเปรียบเทียบมองเห็นลักษณะส่วนที่ขุดกับส่วนที่ไม่ขุดแล้วมันจะมีลักษณะอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นการขุดนี้เราไม่ต้องขุดห่างมากเท่าไหร่นะครับ ในหลุมปกติแล้วผมก็จะมีลักษณะของปากหลุมนี้กว้างหนึ่งเมตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในต้นทุเรียนปีแรก รากของมันคงไม่เกินห้าสิบเซนหรือไม่เกินหนึ่งเมตรประมาณนี้เนื่องจากว่า เวลาที่เราขุดหลุมนั้น กว้างเมตรยาวเมตรนี้จุดศูนย์กลางมันก็คงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับด้านซ้ายด้านขวาก็คงจะเป็นห้าสิบเซนนะครับเราก็ขุดเพิ่มเติมเพื่อจะดึงน้ำออกไปให้ห่างจากหลุมอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็พูนดินเข้ามานะครับก็จะทำให้บริเวณโคนต้นทุเรียนของเรานั้น หนาขึ้นนะครับเพราะว่าทุเรียนของเรานั้นเป็นพืชที่หากินบริเวณหน้าดินนะก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นสร้างรากได้เร็วสร้างรากได้มากเช่นเดียวกันปัจจัยที่จะช่วยให้มันสร้างรากมากขึ้นนั่นก็คืออาหารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยหมักก็จำเป็น นะครับถ้าท่านไม่มีปุ๋ยหมักก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ได้อันนี้ก็เหมาะสำหรับการที่จะพัฒนาต้นทุเรียนเล็กปลูกใหม่ หลังจากที่มัน แตกยอดแตกกิ่งแตกก้านแล้วนะครับในเดือนที่หนึ่งนั้นหลังจากที่มัน แตกยอดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีกระตุ้นใช่ไหมครับหลังจากนั้นแล้วเดือนที่สองเดือนที่สามท่านก็นำวิธีการนี้ไปใช้ก็ได้นะครับก่อนที่จะเข้าฤดูฝนเวลาฝนตกชุกมาน้ำมันก็จะขังถ้าขังโคนต้น ต้นทุเรียนของเรารากก็จะแห้น้ำนะครับมันก็จะไม่ค่อยโตเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงน้ำให้ห่างออกจากต้นนะครับ บริเวณโคนต้นมันก็จะสูงนูนขึ้นมาบริเวณนี้ก็จะแห้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกบริเวณเปียกบริเวณแห้งนะครับออกจากกันก็จะทำให้ต้นทุเรียนโตนะครับแต่ถ้าหากเป็นหลุมลึก นะครับใกล้บริเวณมันก็จะทำให้เกิดเป็นแอ่งเป็นแอ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า นะครับที่สำคัญอีกการหนึ่งถ้าหากไม่เกิดก็คือโตช้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นฤดูการเปลี่ยน วิธีการเราก็ต้องเปลี่ยน นะครับจากร้อนเราก็ทำให้เป็นแอ่งพอฝนมาเราก็ต้องพูนดินเพื่อหนีน้ำนะครับ ดึงน้ำออกห่างต้นก็เทคนิคนี้เป็นเทคนิคของคนไทยโบราณของเราที่เราใช้กัน มานานแล้วเพราะฉะนั้นส่วนที่จะดึงรากออกมาได้นั้นก็คงจะหนีไม่พ้นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับก็ลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับ แล้วเราก็เสริมด้วย พวกฮอร์โมนบ้าง หรือ ปุ๋ยเคมีนะครับทุกๆสิบห้าวันก็จะทำให้ ต้นทุเรียนของเรานั้นโตเร็ว หลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ นั่นก็คือบริเวณรอบข้างห่างไปประมาณหกสิบเซน มันก็จะเป็นขอบนะครับ เป็นขอบที่ติดต่อกันระหว่างหลุมที่เราปลูกทุเรียน กับแผ่นดินเดิมนะครับแต่ดินบริเวณที่ในในหลุมนั้นอาจจะอยู่สูงกว่าบริเวณดินเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของบริเวณที่เป็นโคนทุเรียนนะครับเราจะยังไม่เอาดินกลบ นะครับ นี่นะครับ ตรงส่วนนี้เราจะยังไม่เอาดินกลบเราจะปล่อยเอาไว้ลักษณะนี้เพื่อให้ต้นทุเรียนนั้นเกิดการปรับตัวเนื่องจากว่ารากของทุเรียนก็ใช้อากาศในการหายใจถ้าหากว่าเราถมดินหนานะครับครั้งเดียวไปเลยเนี่ยทุเรียนปรับตัวไม่ได้ทุเรียนก็อาจจะตายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาสักพักหนึ่งหรือระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นแล้วเราค่อย เกลี่ยดินนะครับหรือกลบดินออกไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นไม่หยุดชะงักการเจริญเติบโต นะครับหลังจากนี้แล้วนะครับ เราก็ รดน้ำนะครับ น้ำของเรานั้นเราจะใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่อะไรก็ได้นะครับหรือจะใส่น้ำหมักรวมทั้งปุ๋ยสูตรที่มีตัวหน้าสูงนะครับในต้นทุเรียนเล็กนั้นเราก็จะใส่ สูตรที่มีตัวหน้าสูงเช่นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือถ้าไม่มี ก็จะใช้ ยี่สิบท่านจะใช้สิบห้า สิบห้า สิบห้าสูตรเสมอก็ได้นะครับหรืออีกวิธีการหนึ่งท่านสามารถที่จะใช้ ยูเรียผสมกับสูตรเสมอครึ่งต่อครึ่งนะครับประมาณอย่างละหนึ่งช้อนแกงนะครับมาผสมกันแล้วรดก็ได้นะครับอย่าใส่มากนะครับใส่เพียงแค่สองช้อนแกงพอนะครับสิ่งสำคัญก็คือมันชอบน้ำแต่ถ้าเราทำทุกอย่างแล้วน้ำไม่มีน้ำไม่ดีนะครับมันก็ทำให้ทุเรียนของเราไม่โตได้เช่นเดียวกัน